ครับสวัสดียามเช้าที่ไร่เกษตรอินทรีย์อภิรัชต์วังน้ำเย็นนะครับ เรามาดูนะครับว่านวัตกรรมในไร่ ของผม ปัจจุบันมีอะไรบ้างนี่ครับ นี่ก็คือ ร่องน้ำเล็กๆนะครับที่ภายในสวน นะครับถามว่าน้ำนี้มาจากไหนเดี๋ยวตามขึ้นไปดูนะครับนี่จะเห็นว่าน้ำไหลมานะครับ นะครับก่อนที่จะรู้ว่าน้ำจากไหนเดี๋ยวอธิบายร่องนิดนึงนะครับ ร่องน้ำนี้ก็คือเป็นร่องน้ำที่ให้ น้ำ มารดน้ำต้นไม้พูดง่ายนะครับก็จะขุดเซาะแซะเซาะแซะไปบริเวณที่ มีต้นไม้อยู่นะครับให้น้ำมันไหลไปถึงถึงบริเวณไหนที่เราอยากให้น้ำมันพักเยอะหน่อยคือรดน้ำเยอะหน่อยเราก็ขุดหลุมลึกไปหน่อยหนึ่งพอน้ำเต็มหลุมมันก็จะเอ่อขึ้นมาแล้วก็ขยับไปร่องอื่นร่องอื่นต่อ อย่างที่เห็นในภาพนะครับอ่ะเดี๋ยวผมตามไปดูร่อง น้ำว่าน้ำมันมาจากไหนนี่ นะครับเริ่มมาแล้วครับ อ่าคลองนี้ก็ จะน้ำจะประมาณ สามสี่ วันจะไหลครั้งหนึ่งนะครับเป็นการรดน้ำในตัว อ่าน้ำมาจากไหนนะครับ แบบนี้ก็อยู่ใกล้ต้นกับ อ่ายอดชะมวงนะครับ เป็นการรดน้ำชะมวงเปิบ นี่ก็ต้นสตอ สูงละนี่สตอใต้ นี่เลยครับ มันออกมาจากบ่อกบเรานี่เองนะครับ เพราะว่าบ่อกบ ทุกๆสามวันนะครับผมจะเปลี่ยนถ่ายน้ำ ไปดูนะครับ น้ำบ่อกบนะครับ ตอนนี้อาจจะรกไปด้วยหญ้าธรรมชาตินิดนึงนะครับ ซึ่งบริเวณนี้ก็มีน้ำออกเจิงนองมาจากบ่อกบนะครับ ไปดู ครับ เป็นการลดต้นมะม่วงมะม่วง เราไว้ใกล้ๆไป นะครับ ซึ่ง เราก็ตั้งให้มัน ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว นะครับ นี่บ่อกบ เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมาผมก็เอาสายจมลงในอ่างที่กบ ในวังกบอะไร แล้วก็ปล่อยน้ำล้นออกไปมันก็ไหลไปตามร่องน้ำที่เราสร้างไว้ในสวนต่อนะครับเพื่อให้ว่า น้ำ ที่ล้างบ่อกบก็จะไปรดน้ำต้นไม้ในสวนต่อนั่นเองนะครับ ก็ ลองดูนะครับว่าที่ใครมีไร่มีสวนอยากเอาไปประยุกต์หรืออยากเอาไป ก๊อปปี้ไปใช้นะครับน้ำ น้ำเหลือน้ำที่ล้าง สิ่งปฏิกูลของสัตว์ที่เราเลี้ยงแล้วทำได้นะครับแต่ว่าการทำนี้ก็มีที่แบบว่า ลาดเอียงนิดนึง นะครับลาดเอียงสักนิดนึงจะทำได้ง่ายหน่อยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอฝากไว้กับแค่นี้นะครับ ล้างสระบ่อกบได้ประโยชน์รดน้ำต้นไม้ในสวนไปด้วย นะครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณผู้ติดตามและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ